สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณแม่อะไรครับ
แม่ยุพา
แม่ยุพานะครับอ่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับคุณแม่ครับ
ค่ะ หกสิบห้า
หกสิบห้ามีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างครับ
มีมันเป็นมานานเป็นกระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
หมอเคยบอกว่าให้ผ่าแล้วแม่ไม่กล้าผ่า ก็เลยก็เลยแบบกินยาตามไปคลินิกมั่ง
อืม
ไปฉีดมั่ง
ครับ
แล้วก็ไปซื้อยากินเองมั่งก็ก็ออกกำลังกายอะไร
ครับ
มั่ง แล้วก็มันก็เลยอยู่แบบเจ็บมั่งไม่เจ็บมั่ง เจ็บน้อยเจ็บมากอะไร
<laughs> อ่าก็ดูเหมือนเหมือนพยายามดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองไป
ค่ะ เพราะว่าเรา
เป็นมากี่ปีแล้วฮะแม่
เป็นมาประมาณสักยี่สิบกว่าปีละ
ไอ้ที่เป็นกระดูกทับเส้นนี่นะฮะ
ค่ะเพราะ
นอกจากปวดกระดูกทับเส้นที่หลังแล้วมีปัญหาอะไรอีกครับ
มันเหมือนเป็นภูมิแพ้
ครับ
เป็นภูมิแพ้ แล้วมันเหมือนรู้สึกเป็นริดสีดวง หรือเป็นอะไรที่เขาว่าในจมูกแต่ไม่เคยไปหาหมอ
อ่าที่จมูก ครับ ก็วันนี้นะครับอ่าคุณแม่ยุพานะครับได้นั่งเครื่องเมริเดียนเป็นวันที่สามนะครับอ่าสัมภาษณ์ย้อนไปนิดนึงครับวันวันแรกที่แม่ได้นั่งไปแล้ว อาการที่ปวดตอนนั้นบอกว่าปวดปวดทั้งตัวเนี่ยอ่ารู้สึกยังไงบ้างครับหลังนั่งแล้วครับ
ก็รู้สึกเบาไปเยอะ
เบาเยอะเลย
อย่าเบาเยอะ
อืมแล้วก็ตัวที่ว่าเป็นไซนัสเป็นไงบ้างฮะ
พอวันวันนี้วันที่นั่งได้สองวัน
ครับ
เมื่อวานนี้ก็ยังรู้สึกเป็นอยู่
ครับ
เป็นอยู่ แล้วก็เมื่อคืนนี้สระผม
ฮะ
สระผมแล้วคิดว่าวันเนี้ยคงจะเป็นหนักมาก หนักกว่าทุกวัน
อ๋อ
เพราะว่า
ครับ
วันไหนถ้าสระผมแล้วจะเป็นมาก แล้วปรากฏว่า
อืม
เออ ตื่นเช้ามาวันนี้ เอ้า มันโล่ง มันรู้สึกจมูกมันแห้ง
อืม ครับ
มันแห้ง มันโล่ง แล้ววันนี้ก็สั่งไม่กี่เที่ยวสองประมาณสองเที่ยวก็ออกนิดเดียว
ครับ
มันไม่ออกเยอะเหมือน
อืม ครับ
เหมือนที่ผ่านมาเมื่อ
ครับแล้วพูดถึงอาการปวดล่ะครับนั่งผ่านไปสองวันเป็นยังไงบ้างครับ
ปวดก็ เบามา
เบาเยอะไหมฮะ
เบาแล้วก็เมื่อคืนนี้นอนก็สังเกตดูว่าทุกทีมันจะปวดลูกตา
ครับ
ตอนดึกมาใกล้สว่างมามันจะปวดมาก แต่วันนี้มันไม่ค่อยมันปวดเหลือแค่ประมาณจากร้อยเหลือประมาณสิบอย่างเงี้ย
อืม
มันลดความปวดที่
ที่เบ้าตานี่นะฮะ
ที่เบ้าตา
ครับ
แล้วก็ความปวดร่างกายมันก็ลดไปประมาณมันอาจจะร้อยมันอาจจะเหลือประมาณยี่สิบอะไรประมาณเนี้ย
อืมครับอือหืออันนี้คือการนั่งไปสองวันเอง
ก็เลยว่าเออ ก็เลยเรานั่งเราก็ตองตองดูเนาะ เพราะว่าที่ที่ผ่านมามันปวดระบม
ฮะฮะ ครับ
กว่ามันจะเข้าที่ได้กว่าเส้นมันจะยืดกว่าเราจะได้เดินคล่องเดินอะไรมันต้องรอจน
ครับ
ประมาณสักสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมง
อืม
ตอนเช้ามันมันเหมือนคนป่วยมาก
ครับ
แต่ตอนบ่าย มันก็เหมือนปกติอย่างเงี้ย
เหมือนคลายไปแล้วเนาะใช้ไปแล้ว
อ่ามันคลายไปละแต่มันจะเป็นทุกเช้าทุกเช้าเลย
ครับ อืมแล้วหลังจากที่ได้นั่งเครื่องตอนลุกตอนเช้ามาเปลี่ยนไหมฮะอาการ
เปลี่ยนมันไม่ขึ้นหัวละ
ไม่ขึ้นหัวแล้วก็
มันไม่ดึงดึงเส้นขึ้นหัวรู้สึกว่ามันจะ
ฮะ
มันคงจะเกี่ยวกับระบบประสาท
ฮะฮะ
ที่เวลานอนละนอนมันปวดกับปวดปวดมากกว่าตอนกลางวันอะ
อ๋อครับ
กลางวันมันได้ขยับตัวมันได้เดินแต่กลางคืนเรานอนนิ่งมันก็เลย
ครับ ฮะ
รู้สึก สะดุ้งขึ้นมามันต้องลุกขึ้นมานวดตัวเอง
ครับ ครับ
บ่อยๆ ต้องนวดต้องคลายอย่างเงี้ย
อืม ครับก็ถ้าอ่าหนึ่งถ้าถ้าหนึ่งร้อยคะแนนนะครับเครื่องนี้นะครับกับเมริเดียนนะฮะแม่ยุพาให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ให้อยู่ประมาณ ตอนนี้ก็มันเพิ่งนั่งได้สามวันเนาะก็คงจะประมาณแปดสิบ
ครับ แปดสิบเนาะ
แปดสิบเพราะแม่เป็นมาก
อืม เป็นมากถึงถ้าว่าเทียบไปแล้วก็คืออาการที่เป็นเป็นมาค่อนข้างนานเนาะเป็นสิบปียี่สิบปี
<laughs> โอ้มันเป็นมานาน
แต่มานั่งเครื่องเมริเดียนของเราแค่สองวันครับอาการไม่ว่าจะเป็นปวดตามกระดูกหรือตามหลังนะครับแล้วก็มีอาการไซนัสไซนัสอักเสบนะครับถือว่าลดลงไปเยอะมากนะครับอันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ยุพาด้วยเนาะที่ได้ใช้เครื่องเมริเดียนที่จะไปช่วยบำบัดไปกระตุ้นฟื้นฟู
เยอะ ค่ะ ค่ะก็
ในส่วนที่มันเสื่อม
ขอขอบคุณที่ได้ให้เอามา
ครับ
<laughs> ได้ลอง <laughs> ทดสอบได้ลอง
ครับ ครับ ครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ สาธุค่ะ
สู้ๆ
ขอบคุณ